ดีเจโอเอสัตว์แอนโอเอแม่
Let's move out.
ลุยลุย
เข้ามา
เดี๋ยวมันจะดัง
มึงรู้ไอ้เหี้ยเนี่ยต้นกำเนิดคิกไอ้เหี้ย
มาหลังคิดอีกครับ
ระวังบายสัตว์
ไม่สนครับตาแรกครับ
ดันแม่
Headshot.
นะต้นกำเนิดโอเอมาแล้วไอ้สัตว์ บีบีบี
Bomb has been planted.
บาเลตอะครับบาเลตอะครับ
นี่ขนาดใช้โอเอนะนี่เลยนะ น่าได้หลายตาก่อนนะได้หลายตาก่อน
Okay, let's go.
ได้เวลาเอาคืนบาเลต
ตั้งมันเดี๋ยวแยกประเดี๋ยวไม่ใช่เลย
ต้องร่วมหลังบาเลต ที่ขึ้นหน้าเดี๋ยวเขา
คิดเวลาเห็นไหมเวลาจ้างมันเสียงเงียบไป เงียบ ก๊อตคุมทีก๊อต
Bomb has been planted. Headshot.
เย้
เคทูไว้เคทูเควันเควัน
All right, let's move out. Headshot.
เบิร์ด
เกือบเกือบ สองตัว
บีมั่งไปบีมั่ง
Chain headshot.
ตายทำไมก๊อตตายทำไม
ใครตาย
มึงเอามึงไปตายเหรอเอาคุณงอก
Okay, let's go.
รู้สึกกูใช้โอเอยังเล่นดีกว่าตาเมื่อกี้
มันไม่ค่อยบังหรอก ไม่ลงโจรได้หรอก
บาลิตมาบาลิตมาแล้วบาลิตมาแล้วโว้ย อาณาอาณา เมจัดแล้ว
โอ้
เราไม่ต้องวางเราอ่อนให้
วางวาง
เราไม่ต้องวางเราไม่ต้องวางเราจัดแบบเป็นแมนเลย
มันดักไม่ใช่ดัก
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
ดัก
เหี้ยกูตายแน่เลย
ผ่านเปล่าค่ะ
เฮ้ยเห็นไหมเอ็กเต้นเต้นเต้น
ไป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  ลงไปเลย
เราจัดแบบแมนแมนฮู้มึงชักมีดทำเหี้ยเลยวะ ไอ้ควาย
Okay, let's go.
ไม่ต้องวางเราไม่ต้องวาง
แมนบอกจะวอลวันนี้ไม่ใช่วอน
ดัก มันอยู่มันนั่นแหละมันแดงมันนั่น ดักแต่มันแมนเลยไม่ต้องวาง
นั่นแมนได้เหรอเมื่อวาน
แมนแล้ว บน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 ตัว
ขาดแล้ว
แตกแล้ว กูได้ยินเสียงระเบิดจากไหนวะ เหี้ยแม่งเอามันหมดเลย
อ๋อโจรอีกแล้ว
กูมามาปั๊มไก่
บนบีบนบี บนบีอ่ะพี่
มาปั๊มไก่ กูวางก่อนวางแล้วเออพอดีเลย เอากูบอกกูจะไม่วางกูวางทำไมวะ
Okay, let's go.
เด็กมันตายแล้วตายบาแล้วตายบาแล้ว
นี่จะพาไป
ระเบิดระเบิดไปไอ้เหี้ย เหี้ยกูแข่งกับไก่นี่หว่า
หลบแล้ว ขวา ล่างนะ
อยู่ไหนวะ แอบแล้ว กูว่าแอบบีแน่ แม่งจะรีบโดนจะแอบไอ้สัตว์ตำรวจมาเอง นะไปเจอแล้ว
Headshot. Red team win.
ไอ้ฝรั่ง